สบายดีพี่น้อง ใส่กล่องสำห้อง ภาพมันก็เลยดำ สิเอาแกงหอยไปให้เจ้ดำพี่น้อง เฮาแกงแล้วเรียบร้อย เผือกออกนี่นะ กล้องก็บ่อยากงาม ผู้คือลืดคือละ แกงหอยพี่น้อง อันนี้ถ้วยเจ้ดำเอง เพิ่นแบ่งต้มไก่มาให้ แบบเข้มข้นนะพี่น้อง โอ้ย กล้องเฮานะ กล้องโหล ใส่กล้องโหล จักแม่นหยัง โอ้ โอ้ย กล้องอันนั้นนะ คือว่านะ
เรื่องอะไร สบายดีป่ะลูก
กล้อง มายังนะ
เอา ฮะ เอาของมาฝาก
ยังของ
ไม่ครับ
กับหยัง
ก้อย
เอาขึ้นไปสูงๆ ห้ามไก่ตอด
ก็อีกอย่างที่เรื่องนั้น
เอาออกมาน้องเผือกนะ
เอาเขาไว้ในแล้วเนาะ
มีแต่บ่ เอาถือ จับอีเด้อ ป้าดำบ่ได้กินได พี่อ้ายไปไวแท้น่ะนะบ่ โอ้ย เฮ้ย น้อย ถือดีๆ ลูก เออ ลบไปอีกแล้ว ถือไว้ๆ เลย ถือดีๆ เด้อลูก ป้าดำบ่ได้กินเลย ไปเบิ่งลูกป้าดำอยู่กับไผ เอากับลุงเพชรว่าซั่น แม่นติ เฮาน่ะตักแกงหอยไป
เก่าเลย
<laughs> โทรศัพท์มันเก่าแล้วหนูน้อยวะ
มันอยากตายแล้ว
มันอยากตายแล้วจ้ะ ใส่กล้องโหลพี่น้อง กล้องสำรอง เพราะว่ากล้องเฮาเองอะ ตัวสองหนูน้อยนะ ให้พ่อน้องมินเมือ ถือเมือ เจ้าจะเอาแกงหอยไปให้ไผเฮ้ย ป้าดำกับลุงเพชร แม่นติ บ่ลอย ลอย เราอยู่นำกันบ่ เออ ว่าซั่น <laughs> เที่ยวมาหากันอยู่หนูน้อยวะ <laughs> โอ้ย อยากหัวเด้ เฮาถามว่าเราอยู่นำกันบ่ เที่ยวมาหากันอยู่ว่าซั่น <laughs> เออ ปงลงหั่นนะลูก
ลุงแบบนี้ลูก
เอาถือป่ะนี่ โอ้ยขี้โลดบ่ถือดีๆเด้อลูกปลาดำบ่ได้กินไหน
อะไรสิวะไอ้ยัง
กล่องกระสันยึกๆยากๆโอ้ย โลกับโลอะไรอะลอ อย่าย่างไว้นะลูก พี่น้อง <laughs> อึกกระถึกอยู่มันยังได้อยู่นี่ กล้องกับกล้องโลหนูหน่อยมันเก่าแล้วจัน อ้าเต้าบอกกันยังที่เพลงๆอยู่เลย กรรมการน้อยมาเลยเด้อ
ลงไป
ว่าลัง มองดู สิเอาแกงหอยไปให้ป้าดามกับลุงเพชรว่าซั่น แม่นบ่ป้าดามอยู่อันกับลุงเพชรแม่น เที่ยวมาหากันอยู่จัน ว่าสิบอกมันมาบอกเอง เอาแกงหอยไปป้าดำกับลุงเพชร ป้าดำอยู่ผู้เดียวอะจักอยู่กับลุงเพชร เที่ยวมาหากันอยู่เลยๆว้า
บ่ได้ซ่อนรถไปว่ามื้อนี้
นักสืบน้อย
โอ้ย
จูเนียร์ไปย่างย่างมันไปแล้วลูก
บ่ได้ซ่อนรถลุงแคทไปบ่มื้อนี้นะ
ถามลุงเพชรดูหามายังนะ
อีร้อยอ่ะสบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน
จูเนียร์ พามพี่น้อง
ทุก FC
หักแพงคือเก่าเนาะ
หักแพงคือเก่าจักเป็นใดมันเป็นไปแล้วพี่น้อง
พูดมายืนเนี่ยลุงเพชรพู
ยอมผิดยอมแม่นยอมเปลี่ยนยอมแปลงแต่นี่ต่อไปข้ามสิบ่ไปจักเทื่อ
โอ้ยอย่างว่า
เมียคนเดียวแหละสิหักตลอดไป
แม่
ทุกลมหายใจ
มีแต่เมีย
พี่ยานเด้อพี่น้องเอ้ย
มีแต่เมีย น้องมิ้นคิดฮอดลุงอยู่บ่
ไปไหมไปยืนใกล้ๆลุงเพชรไปไหม
เป็นหลักฐานพี่ยานต่อกันเด้อ
สามมาได้เล่นโทรศัพท์อะไร
เออมามาอย่าไปจับได้งอกเบ็ดเขานะ
ไอ้มันจิบะ
เดี๋ยวลุงสิเอาโทรศัพท์ให้ลิ้นแล้วอีร้อยลง
ไว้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 
ลุงเด้อ
บ่ได้มาหาลุงเพชรได้คันเดียวนี่นะบ่ได้
ได้เริ่มสิมาแล้วได้นี่นะน่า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 
เล่นโตกว่าป้าดำอีก
มาแล้วใช้ลุงแพทโทรศัพท์จะนำให้เล่นแน่พอ
สบายดีพี่น้อง
เอาแกงหอยใหม่นาง เห็นถ้วยนางจังนางใส่ยังไป
เดี๋ยวต้มไก่
ปูนนะ
มาสลองภู
<laughs> อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
ผมว่าเพิ่นมาแล้วดีใจก็เลยขาไก่สู่กินพี่น้องเอ้ย
ขาไก่ต้อนหับ
ต้อนรับอย่างนักหน่วง
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
พี่น้องเอ้ยบ่ได้ขาไก่ต้อนนะ
ผูไปหาปลาดำผูไป
บ่ได้ขาไก่ต้อนหาปอพามแจ็คดี้อันนี้นะ
ไว้ไปหาปลาดำลุงเพชรดึงปลาดำนี้ฮะ
มาพี่ลูกมาพี่
ไว้
มาไว
เจ้าหน่อยลุงเอาปลาดำไปได้นี่
ไว้
เร็วเร็วเร็ว
เล่นโตกว่าป้าดำอีกล้านเบิ่งก็ได้
เนาะ
เร็วเร็วเร็วอีหลาเร็วเร็ว น่าสิมาแล้วแหละ
ตั้งแต่น้องแท่นก็ยังว่าอิสาว่าให้อันแม่ใหญ่เอาอันผัวใหม่บ่
หือเวิร์ด มาไว้
หนูน้อยมาตกลงกับข่อยดูบาดนี่จะให้ข่อยเอาบ่เฮาจะบ่ให้ข่อยเอา
ไปไว้ไปไว้
เอาไว้เอาไว้ลุง
ไว
ตะกี้คือ
ปุ๊บไปสิฮู้
ไว้
หัน
นี่ลุงสิไปได้นี่น่ะ
ตะกี้คือให้ป้าดำเอากับลุงเพชรซะ
เออ มาเว้ากันได้ไว้
ฉันลุงเพชรไปแล้วนะนี่
ฮะ
พี่มาว่าน้ำปลาดำใกล้ๆพี่
มาเว้าพี่มาไหว้พี่ละ
มาเว้าใกล้ๆข่อยนี่นะข่อยสิถามนี่
บ่ได้ยิน ฉันบ่ให้มากินข้าวเที่ยงเราจากเถื่อเด้อ มาแล้วแล้วมีมากินข้าวอยู่เที่ยงเรานะ
มาเร็วๆเร็วๆลุงสิถามนี่
ไว้ไว้ไว้ไผสิป้อนมานี่นะ
เอาลูกบ่เอานี่ ถ้าบ่ให้เอาลุงสิหนีเนี่ยนี่ลุงสิหนีเลยเด้ฮะ
ฮะ เอาหยัง
เอากันบ่
บ่
เอากับไผ
ให้ป้าดำเอากับไผ บ่ โอ้ยเมื่อโลดลุงเพชรเอ้ยคันแนวนี้นะ
ขอบใจหลายๆเด้อน้องมินนี่
แน่ตะกี้คือว่าบ่ให้ข่อยเอาให้ข่อยเอาผู้ใหม่จ้ะ
เนาะ
เอา
โอ้ย
บ่
พามสิอกแตก
โอ้แตกตายกะคักบาดนี่
เว้าก็เลยเด้เฮาสองคนนะว่าบ่ให้เอาลุงเพชรให้เอาผู้ใหม่ ข่อยว่าข่อยสิเอาผัวทหารก็ให้ข่อยเอาเฮาว่ะ
บ่อีลอย
จะข่อยเอาผัวทหารหรือจะเอาลุงเพชรบัดนี้
แม่นบ่ลอย
บ่ลอย
บอกลุงเพชรรู้แม่นบ่ ฮะ
ฮะ หนู
บ่
จะข่อยเอาผัวทหารหรือให้เอาลุงเพชรบัดนี้
หมอกินยังแบะ
หญ้าเขาเกี่ยวหญ้าอยู่นั่น
ให้เอาลุงเพชร
เออ หญ้าก็กิน
บ่ต้องให้มันลงไปแล่ดอกแบ่งมันสิเอาคอกไว้
ลูกสาวเจดำ
เฮ็ดคอกให้มันแล้วก็สิเกี่ยวหญ้าให้มันกิน
โอ้ยให้มันขึ้นนอนที่เตียงผูกกลางมุ้งให้มันอีกหยานยุงกิน
เจ้าแพ้ว่าข่อยเอาลุงเพชรนะว่าข่อยจะเอาลุงเพชรบอก
เอาแหละเนาะลอย
ว่าพี่ไอ้นอนใส่หมูแรง
นอนอยู่ในเถียงนี่แหละ
เที่ยงข่อย
เถียง ไปสิ
นอนก็ตามพี่น้องเฮาจะขึ้นไปนอนเฮือนเทิงน้ำหนองสาวหล่า
เอา ได้จังหวะนั้นละเนยนะพี่ไอ้
โอ้ยผิดหวังซ้ำเถ่าโอ้ยไกลซ้อนเรื่องสีเลย
มันยังตัดสินใจบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยพอเขาหากับปลาเมียเขามาได้
เออ
จักมือจะขาดก็เลยคือบ่ขาด
เนาะ
บ่มาอยู่นะเฮาผันเมียเขามานำมาเอาเฮาเข้าคุกเขาสิเฮ็ดได้ซะ
ผิดอีก ผิดอีกเอาพวกเขา
อุ้ยผัดพิษอีกเอาผัวเขาเผาว่ะ
ผัวไผ
เออ
มันมีป้ายแขนมากันยังว่าผัวเขา อันนี้มันก็ป้าไปเบิดทั้งซองเลยมิแต่สิขึ้นเอาคู่เก่า เนาะพี่น้อง
บ่ได้มันบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยต้องสืบประวัติคักๆรายละเอียด
โอ้มีประวัติแล้วติพี่ใหญ่
บ่มีประวัตินี่มีขี้เหนียว อยู่กับผู้เก่า
อืม
ประวัตินี่นะ
ชื่อเพื่อที่ชื่อประวัติได้กับผู้แลออกพรรษมพรรษาผู้แลคือเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วผู้แล
แต่
ว้าย
ยังข่าวพรรษาอยู่
เออยังเขาพรรษาอยู่ดิ
น้องมิน สิให้ลุงอยู่คือให้ลุงไป
ไปว่าสิ
ให้อยู่ว่าซั่น
แน่ ต้องมือสงเสยน้องมินแน่น้องมินน้อยๆยังหูจักความ
โอ้ยร้านเพิ่นก็ได้เรื่องพี่น้องเอ้ย กรรมการก็ได้เรื่องคัก
แท้ที่สิมาแยกคนเดินก็เอาเข่าตีเข่าเลย
กรรมการสิมาแย่งออกมาเองว่าตีเขา
พ่อก็ตะกี้หาว่าบ่ให้ข้อยเอาหาว่า
กินฮอดลุง
เพราะว่าผิดเพราะว่า
ไม่กินฮอดลุงเนาะอีลอยเนาะ ลุงก็มาแล้วเด้ลุงก็
มาพี่มาพี่มาพี่
มาหาอีลอยเลย
มานั่งน้ำปลาดำพี่ไว้
เด้อใครอีลอยนะโทรศัพท์ลุงอยู่ในเทิงนะอย่าขึ้นก็ลิ่นกับปลาดำก็ได้
มานั่งใกล้ๆข่อยนี่นะ ข่อยสิถาม
มานอนถ่าลุงเด้อบ่
นอนถ่าลุงเด้อลูกเด้อ
มืดจะหน่อยลุงสิมา
เออลุงไปเฮ็ดเวียกแล้วกูแล้วกูประมาณทุกกูแล้ว ทุ่มสองทุก
ไปย่ามบ่พี่ใหญ่
เออ จะเตะในใดไปให้เขาโพสนั่นโพสนี่ลงกว่าอย่างเขาเห็น เออ ประจานบาทนั่นบาทนี่กว่าให้เว้า กฎหมายมันออกมาอยู่เด้
อืม
ถ้าได้ยินนำผู้ใดนำผู้นั้นที่ได้ถูกจับ
หากอัน หากบ่นอนน่ะก็อยากมานอนก็มา หากเฮาน่ะจะขึ้นไปนอนเฮือนเทิงน้องสาวหล่า
บ่ได้ติพี่ใหญ่
บ่ได้
น้องคนเดียวย่าน
นอนคนเดียวข่อยก็ย้านคือกัน
ย่านไม่ได้ ร้านก็สิมานอนนำ
บ่ได้เนาะนี่เนาะ
ร้อยจะมานอนน้ำปลาดำบ่
น่ะ
หัว
จังน้อยนี่ก็แม่เฒ่าลงมาก็สิไปนอนเป็นหมู่แม่เฒ่า
ข่อยก็ขึ้นคือกัน
อืมไม่เท่าขอเอะ
เออ
เออจะคืนก็คืนเฮ้ย
นอนข่อยก็นอนตะกี้ข่อยก็นอนเจ้าบ่ได้ขึ้นข่อยนอนข่อยก็ยังนอน นี่เป็นอีสั่งแม่เฒ่าลงมาพุ่นแล้วจังไปอ่อนไปยอมแม่เฒ่ากูนั่นแหละเป็นหลัก ยอมผู้เบิ่งแยงหนึ่งเขมร
เป็นพยานนำกันเด้อพี่น้อง
เออหนึ่งเขมรสองเบาฮิป
อืม
สองเบาบอยนั่นแหละพี่น้อง
อืม
ตัวพามเพราะว่าได้เลี้ยงเบิ่งแยงเมียเฮาเนาะเฮาไปก็ยอมผิดยอมแม่นนี่แหละเฮ็ดได้ใดน้องนุ่งเขาก็บ่ได้ถิ่มปลาลูกเมียเฮา
เป็น แมน แมน
เออแล้วแม่เฒ่า
เบิ่งแย่งถ่า
ก็สิได้ยอมขอขมาเพิ่น
แล้ว ก็บอกแม่เฒ่าพ่อว่าแม่เฒ่าเอ้ยข่อยนี่นั่นได้งัวได้เงิน50,000กับงัวตัวหนึ่งข่อยจังสิมาอยู
โอ้ยคือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง
่
ต้องได้อีติ
โควิดก็เพราะโควิด
ของเว้าก็แม่เฒ่าเลยได้เนาะ
<coughs> พี่น้องไผเสียพามกับซอยเรือหน่อยเด้อ
เออผู้ได้
ค่าสินสอด
ค่าซอยพอพามแน่
เออผู้ได้เสียภาพก็ จะเลือกขาจิ้นโฉดได้พี่น้องเอ้ย
บ่หลายดอก50,000ก็งัวตัวหนึ่งประมาณ70,000นะงัวก็รวมแล้วก็ได้
งัวกับแม่ต้าว่าเจดำอย่าเอาแอมเบ้ได้มึงดูทีมงานจะแอมเบ้มันบ่ได้คู่ใด โอ้
ทีมงานหลาย
ซอยเหลือพอพามเด้อพี่น้องเอ้ย FC ทุก
ทีมงานหลาย
ค่าเสียก็หลาย
ท่าน
ค่าเสียก็หลาย
น้องมินนี่กับขาหนึ่งแหละผู้เดียว
ไปเป็นค่าเสียพามพี่น้องติดต่อมาเราเด้อ
ต้องเอาตัวละหมื่นบ่คือหมื่น
มาซอยค่าสินสอด
กว่าๆนี่แหละ
คัน
จังสิพอทีมงานเฮา
ไผเสียให้สมหวังกันนี่กะซอยก็มาเด้อพี่น้อง
คันไปอยากให้พอพามอยู่กับเจ้ดำก็ได้
แมน
ฮักคันบ่มีสินสอดก็บ่ได้กันอีหลีได้พี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
พอพามนี่ก็ไปไสก็บ่ได้โควิด
จ้าเอ้ย ต่างคนต่างโสดต่างผู้บ่าวกับผู้สาว
คันสิไปอันหา
ต่างคนต่างบ่มีผัวมีเมีย
ทำการทำงานก็จักสิไปหาทำการทำงานใดเมืองไทยก็ไปบ่ได้
อืม
ประเทศลาวเฮานี่ก็จักสิไปทำในไส มันก็ทำนั้นได้เถอะกินมื้อสืบมื้อสืบ
บ่มีเงินแต่งเจ้ดำมันก็สิห่วยเนาะ
ต่างคนต่างอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิบ่ได้คอยเห็นพามแล้วบัดนี้เพิ่นๆก็สิบ่ได้เห็นซ้ำแหละ
อืม
สิบ่กล้าออกช่องให้แฟนคลับได้เบิ่งได้ชมอีกแล้ว
เออ
รักอายตัวเองอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่มีเงินมาแต่งเจ้ดำ
มีเงินมาแต่งเจ้ดำ
50,000พี่น้องกับงัวตัวหนึ่ง
ไปจะไปหาในไสเด้บาดนี้
จูงมาเลย ขอยเห็นแล้วงัวนะเฮ้ยเอ้ย ขอยเห็นแล้วงัวนะ ขอยจะไม่ปล่อยใหม่ดอกแรง
เอาเงินตำหลังบ่
อืม เงิน
บ่ปล่อยมานะงัวตัวน่ะบ่เอา
มันเป็นยังเฮ้ย หัว ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาจักงัวนะกันได
งัวมาแต่บ้านน่ะบ่น่ะบ่กิน
โอ้แนวนั้นบ่พี่ใหญ่เอาไปเปลี่ยนเอาตัวใหม่ซะนะ
สิเปลี่ยนอยู่
อืม เพิ่นอยากได้ตัวใหม่
เปลี่ยนเอางัวแถวบ้านน้ำมงนี่แหละเพิ่นสิกินแซ่
<laughs>
งัวมาแต่บ้านน่ะบ่น่ะบ่กิน แล้วก็บ่เอามาเลี้ยงอีก
ห่วย ไปเปลี่ยนแล้วคะแนนนี้เนาะพี่ใหญ่ ปะนุเมื่อ ร้อย มาฮอนนี้กับสิเดล่าเด้อพี่น้องอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้พามกับเจดำ
โด ย
เสียเสีย
เชียร์พอพามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้เสียพอพามกะให้ค่าชิ้นโสดเด้อพี่น้องเอ้ยออกค่าชิ้นโสดช่อย
โอ้ลานเพิ่นก็เล่นไปเล่นมาอยู่เจ้าสิซอยลุงแพทย์เท่าไดน่ะ
ช่วยลุงเท่าไหร่ลูก
หึ
50,000เด้อลูกเด้อ
<laughs> 50,000 กีบตูดกินจนส่งขาดเว้ย
แต่ลุงบ่ได้มาอยู่
ลาเลยพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายด
บ๊ายบาย
ี